แล้วหายไปเลย
อยากถือกล้องอ่ะ
นี่เหรอ
อาม่า
ป๊อปปี้ทรงอะไร
อุ้ย เหมือนแบบยูทูบเบอร์ปะ
กึ่งอาม่า
ขายอะ
หลานหลานอย่าดื้อกับอาม่านะลูก
อุ้ย
ไม่เราไม่เราเหมือนด้วยนะลายเสื้อ
จริงๆแบบวินเทจ
อุ้ยเฮ้ยกล้องมันหนักอยู่นะหนูเพิ่งรู้
แกะสั้นเลย
ไม่เอาละ หนักมากเลย
แกเห็นไหมแกโตเดี๋ยวแกก็จะโดนแคปไม่เอาละก็มันหนัก
อุ้ยเดี๋ยวลุคนี้เลิศนะแบบไม่มีคิ้วอ่ะ
ใช่
ฮะ
ไอ้คิวงี้ละปอง
แบบนี้แหละ
ผมทรงนี้เลยเขาบอก
แล้วใส่ถุงเท้าเดินด้วย
ใช่ This is the total look the total look
พี่ขอถ่ายส่งไปในกลุ่ม
วันนี้เรามางานมาวาดนะคะ เป็น gala night เป็น Magical Starlight แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมีการเดินแฟชั่นโชว์เครื่องเพชรสุดพิเศษจากทางแบรนด์โมวาดวันนี้โอปอลก็ได้ใส่เซตที่พิเศษมากๆ ฝากทุกคนรอชม แล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เนี่ยโอปอลมารับ เงิน fundraising donation ที่ได้รับจากทางมวาดแล้วก็ ซี ไอ Talk ในรางวัล Voice for Change นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเชิญเหล่าบุคคลพิเศษมารับเอ่อทางเขาเรียกว่าอะไร fund ต่อจากโอปอที่โอปอจะส่งต่อ ซึ่งนั่นก็คือสถาบันโรคมะเร็งแล้วก็มูลนิธิศิริราชค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็รอชมความสวยของสาวๆ Miss Universe Thailand ทุกคน วันนี้ก็มีมาทั้ง top ห้า สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็มีรุ่นพี่มาด้วย
จบไหม อุ้ยขนลุกตาสุดท้ายอ่ะ
By the time you go there.
In November?
Yes. Yes, it's
I bring a lot of jackets.
Yeah, yeah, it's cold. Yeah, yeah, yeah. It's a bit cold.
Oh, I see. Lovely to meet you guys. Amazing people. ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
คือ
ไม่เป็นไรไม่เห็น
อ่ะ ไม่ไปทำหมอลำ
เอา เออฉันต้องร้องสดอ่ะรอบเนี้ย
ร้องเลย
โอเค
เฮ้ย
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงไปอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าให้ดวงดาว
เราไปไปหน้าเราไปไปด้วย
ได้
นะจ๊ะฝากด้วยจังหวะเข้านะจ๊ะจังหวะเข้าท่อนจังหวะเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าให้ถูกนะซ้อมมานะจ๊ะ พี่ตุ้ยตัดเป็นกล้องอื่นที่ดูหน่อยจะได้ดูว่ามันมาแต่กล้องหนึ่งอย่างเดียวพี่ตุ้ยตัดมาก่อน
นี่ร้องเพลงอะไร
เป็นกีพี่อ้อ
ยายแลม
เอาดี
เพลง ดวงเดือน
ๆ ใช่เหรอ
หรือดาวเดือนนะแม่
ดวงเดือนเอาแล้ว ร้องหน้าหน้ากำแพงเรา
เพลงดวงเดือนค่ะ
เป็นใครนะ
หน้ากำแพงคือแม่ปุ้ย
ว้าย ถูก จิมมี่ยังนี่
พริกเกลือลาวจ้า
เอานึกว่าจะตอบภาษาอีสาน
ก็ตื่นเต้นจะบอกว่าวันนี้รู้สึกเหมือนเหมือนเจ้าแห่งศาสตร์มืดอ่ะ เหมือนเนี่ยเจ้าแห่งศาสตร์มืดแล้วฉันเป็นสาวกอ่ะ เหมือนนี่
โอเดโม
เดี๋ยวรอเจอได้เลยค่ะ โน้ตไล่อย่างนี้เลยค่ะหนึ่งสองสาม
ขอให้เธอ เป็นฉันของใจ คิดถึง เธอ อยากรู้เธอเป็นยังไง
ระวัง
นะครับ
พี่โอปอถ่ายรูปเดียวครับพี่โอปอโอปอลุกขอรูปตื่นเต้นมากไม่คิดว่าแบบน้องอ่ะเพิ่งจะ ลงจากเวทีมาเลยเพิ่งจะรับมงกุฎมาหมาดๆไม่คิดว่าจะมาแบบเซอร์ไพรส์เราได้เร็วขนาดนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นโหราศาสตร์มันต้องรู้เวลาเกิด พอเรารู้เวลาเกิดเราจะรู้จุดกำเนิดของดวงดาวแล้วมันจะยิงตรงมาที่ลัคนาราศีดูดวงเขาจะต้องแบบว่าเหมือน ให้ไพ่เห็นอะไร ในขณะที่เราทำแบบเนี้ยก็คือชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดในใจได้เลยค่ะ เริ่มเลย
ต้องเข้า
คำถามที่หนึ่งให้น้องถามว่าอะไรคะ ต่อจากนี้
เป็นโดยเฉพาะช่วงประกวดจะเป็นยังไงบ้าง
โอเคมีพลังงานในการแบบเป็นนักสู้เป็น fighter อยู่ละ
พลังเกรงหรือเปล่าคะ ตอนนี้เกรงมาก
ใช่ค่ะ
เขาบอกให้หยิบสิบ
ไพ่ใบแรกคือไพ่ Hanged Man นะคะไพ่ Hanged Man เนี่ยมันเป็นไพ่ที่แบบว่ากังวลกดดัน ใบที่สองค่ะการเดินทาง ไพ่หกไม้เท้า คุณโอปอไม่ได้สู้คนเดียวนะคะคุณโอปอมีทีมทุกคน ทีมทั้งกอง เอฟ ซี แฟนคลับหรือคนไทยทั้งประเทศรวมไปถึงฝ้ายด้วย ส่งกำลังใจให้คุณโอปอ ไพ่ The Lover มีคนรักมีคนเมตตามี เอฟ ซี มีแฟนคลับ อดีตที่ผ่านมาสามถ้วยล้มสองถ้วยตั้งสิบเหรียญค่ะ สามไม้เท้า สองไม้เท้าเดือนนี้คือเดือนปัจจุบันนะคะเดือนกรกฎาสิงหา อันนี้คือกันยาตุลาค่ะสิบดาบ พฤศจิกาธันวาเป็นไพ่ เก้าถ้วยนะคะ ในนั้นน่ะมันคงมีการเมือง มันคงมีการเมืองมันคงมีการเล่นแท็กติกใดๆเพราะฉะนั้น ทำการบ้านเยอะๆค่ะ เวทีนี้มันอาจจะมีการเมืองเกิดขึ้นก็เป็นไปได้
การเมืองในที่นี่หมายหมายถึงการการเมืองในการประกวด
ถูกต้องค่ะคนที่ได้มง ขายได้ไหมเป็นประเทศที่ ขายได้หรือเปล่าขายสปอนเซอร์นั่นนู่นนี่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ top ห้าก็ได้ค่ะ top ห้าใหม่
top
top ห้า
ไทย
คำถามคือจะเข้ารอบห้าคนหรือไม่
ใช่
เมื่อกี้เกรงมาก
ค่ะ
เมื่อกี้เกรงมาก
ราชินีถ้วยค่ะ ได้มงใบแรกเลย ใบที่สองค่ะ Justice ค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีความ fighter จริงๆ สิบถ้วยที่ดีใจที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม ไพ่ The Sun
อยากให้ดู
ดีที่สุดในสำรับเลยค่ะ
ที่สุดในสำรับ
ใช่ไพ่ที่
ไพ่ที่อยู่ข้างๆกันก็เป็นไพ่ในเรื่องของดีอ่ะ
ใช่ คือการแข่งขันแล้วฉันชนะ Justice มาเพื่อชนะ สาธุค่ะ อุ้ยได้ The Sun นะดีมาก
เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างคือ
ไฟมั่นใจค่ะ
หมอไพ่
เหมือนว่าฝนมันจะตกพกร่มไปเลยค่ะ เวลาดูดวงเราจะได้รู้ว่าอ๋อฝนจะตกพกร่มไป อันนี้ก็เหมือนกันเตรียมยาไว้ก่อนน้องมีปัญหาสุขภาพอะไรเตรียมยาไว้ก่อนนะคะ
เอาละเอาแค่นี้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 
ตอนแรกแบบว่า
มากเลยในแก้วเนี่ยนี่เขาจะบวชนะเขาจะบวชแน่ๆเขาจะบวชเข้าไป
เหตุการณ์เรื่อง ลูกรักลูกชัง จะเป็นไปอย่างไรรับทราบจากนี้ หากน้อง พบกับพระเอกปริญญา
จากนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบสี่ น้องโอปอลสุชาตา เสียงปรบมือหน่อยครับ
เดี๋ยว
เขาบอกพูดจากมือ ขอโทษครับ
นางเอกโอปอ ขอสรรเสก เป็นนางเอก สอนราม
เดี๋ยวรับรางวัลก่อนครับรับรางวัลก่อนนะ
พี่แก้วจ๋า
เลยจ้าพี่คุณ
ยังไงอะก็อย่าลืมพี่กุลนะเก็บไว้เป็นตัวเลือกสักคนนะพี่
ไม่ใช่พานเนี่ยเธอสามคนกลับไปก่อนเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวพี่คุยกันเอง
เดี๋ยว รู้หรือเปล่าเนี่ยว่า ปีนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องโอปอลวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณแม่ปุ้ย TPN ด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสายสะพายไทยแลนด์ด้วยนะครับ อันนี้ เอามาขายเหรอครับ
ใช่ฝาก
อ๋อ
ว่าพี่กุลน่ะ พี่ไม่อยากคุยด้วย
ขออนุญาต
ไม่ดีเกเรสิ แต่ฉันจะรักพี่แก้วแต่ฉันก็รู้กาลเทศะว่าอะไรควรไม่ควรและที่สำคัญเขารู้ตัวเขามีสติไม่ใช่คนไร้สติแบบพี่ สมควรแล้วล่ะที่ไม่มีใครน่ะก็อยากจะพบพี่เพราะพี่
แล้วหันมา หันมาโอปอเออ
ผลักได้เลยลูกผลักได้เลย
หันมาเออทวิภพสุดๆหันมาเออ
ทานอะไรอะคะ
รถด่วนช้อนค่ะ
ปกติโอปอกินอะไรอ่ะ
แม่กินของหนูก็ได้
สองอันเป็นร้อยหนึ่งแม่ไปซื้อไปเผื่อ
พาแม่พาแม่
เป็นเท่าไหร่คะ
เปิดทางแม่เข้า
วงการเหรอ
ใครนั่งรถไปกับหนูบ้าง
แต่แม่เดิน
ไม่กินค่ะชิมอ่ะ
แม่ไอตัวอะไรอ่ะ
กินไปก่อน
ดวงเฮ้ย
จิ้งหรีดเหรอ
จิ้งหรีดไอ้ตั๊กแตน
แล้วแม่หยิบตัวที่ฉันไม่กินด้วยประเด็นอะ
แล้วเข้าไปแล้วค่ะ เปิดโลก
รถด่วน
ตำนานมาสัมภาษณ์อยู่แล้วแมลงเข้าคอ อันนี้มันเกินอ่ะแม่ชอบอันนี้
เออแม่ก็แม่ก็สั่งนี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
นี่คือตัวอะไร
ถ้าเขาทำให้มันร้อนๆกว่านี้นิดนึง
ด่วน
อร่อย
ด่วนเป็นยังไงบ้างเนี่ยมามอยก่อนเลย
เหมือนเฟรนช์ฟรายชิม
อ้าม
ไม่ได้ยินเสียงตัวเองอะ When you believe the hope is real, it's hard to keep and it's easy. ทนนี้ไม่ได้ ทนนี้ไม่ได้ ไม่ได้แย่นะ
เออได้ยินเสียงตัวเองใช่ไหม
Here in our hearts a hopeful song we barely understood.
พอซ้อมอ่ะ
เมื่อกี้มันฮือ
Hold me like you'll never ever let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I need to go. หนูอยาก
ชัด
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่เบิร์ดนะคะ
ก็เออเขาเรียกว่า โอปอเครียดแม่โอปอเครียดมาก
ต้องกดกันดีกว่ารู้สึกไงบ้างคะ ปวดหัวมากแต่ว่ารู้สึกว่าก็ทำได้ดีทำได้คำถาม
ได้
ก็ได้แบบไม่ได้หัว
ยังไงยังไงทำไมไปแล้ว
และ
เข้าใจการเป็นกรรมการหรือยัง
เลยนะคะ
ฉันอยากเป็นแล้ว
รองชนะอันดับห้านะคะ และ รอง เอาแล้ว
ไปกลางเวทีสิกลางเวที
โดยคุณโอปอสุชาตาช่วงศรีพร้อมกับมงกุฎประจำตำแหน่ง ขอแสดงความยินดีกับ น้องสุสุรชยาใจบค่ะ เธอได้ทำลายสถิติเรียบร้อยนะคะจากรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในโลกที่สู่สู่ MUT Fan Meet สองพันยี่สิบสี่ มอบมงกุฎโดยโอปอสุชาตาช่วงศรีนะคะ
อยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิ่งวนกับเธอได้เพียงสักอีกรอบอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปแต่ก็รู้เธอหัวใจคืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
How you live, you will when you believe. Who knows what miracle you can achieve when you believe. So now you live, you will when you believe.
โอปออยากบอกว่าที่โอปอมีวันนี้ได้เพราะโอปอมีความหวังจริงๆ วันนี้ที่ชุดนี้ได้สวมใส่คู่กับมงกุฎเรือนนี้ก็เพราะว่าความหวังที่ยังมีอยู่มันเป็นแรงผลักดันให้โอปอทำวันนี้จนสำเร็จ เพราะฉะนั้นโอปอไม่รู้ว่าประเทศไทยจะมีมงกุฎจักรวาลเรือนที่สามอีกเมื่อไหร่ ขอให้เป็นปีนี้ เพราะมันเป็นความฝันของโอปอจริงๆที่จะเป็นนางงามจักรวาลจากประเทศไทย และไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงโอปออยากให้ทุกคนมีหวังเหมือนเพลงที่โอปอร้องวันนี้ และเหมือนโอปอที่ต่อสู้ฝ่าฟันจนมาถึงจุดนี้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าปลายทางจะสมหวังหรือผิดหวัง ขอแค่เรามีหวังก็พอแล้วค่ะ
ว้าว ไม่ว่าปลายทางจะ
มันเกินกว่าที่เราวาดฝันเอาไว้มากๆเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทุกคนโอปอจะบอกให้อันนี้คือแอบเขินเบาๆแต่ว่าทุกวันโอปอยืนหน้ากระจก แล้วโอปอแบบ pretend moment ว่าเรากำลังจัดลุคอยู่ แล้วก็ฝึกซ้อมทุกวันว่าวันหนึ่งที่เราถูกประกาศชื่อ เราจะดีใจยังไง ให้แบบหน้าเราสวย เราจะ react ยังไง เราจะรู้สึกยังไง ทุกอย่างเราวาดฝันแล้วก็เตรียมพร้อมไว้หมดเลย แต่เมื่อเวลานั้นมาถึงแล้วมันมันเกินกว่าที่เราคิดเอาไว้มากๆ มัน ความสุขจะล้นออกปากอะค่ะมันมันดีมากๆจริงๆแล้วที่โอปอบอกว่าโอปอต้องการวินาทีเดียวมัน มันวินาทีเดียวจริงๆทำไมโอปอต้องการแค่นั้น เพราะว่าวินาทีนี้มันจะ replay ในหัวและในหัวใจของโอปอจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตจริงๆมันจะอยู่กับโอปอไปตลอด
และนี่คือโอปอสุชาตาชุบศรีนะคะ